อ่ะวันนี้จะสอนล็อกอินนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเริ่ม สอนล็อกอินของ Ionic นะครับกับ Database MySQL นะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเริ่มจากการสร้าง เอ พี ไอ ที่เป็น พี เอช พี ก่อนนะ วิธีการสร้างนะครับก็จะเหมือนกับการสร้าง เอ พี ไอ ทั่วๆไปที่เรียนมาใน ในห้องเรียนนะครับแต่ทีนี้เวลาเรา select นะครับ ซึ่งจะล็อกอินได้เนี่ยมันจะต้องส่ง user กับ password เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาสองค่านี้นะครับที่ได้จาก mobile เนี่ยนะครับคือ user กับ password มาทำการค้นหาข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดค้นหาเจอเราจะให้มันตอบนะครับกลับไปที่นะครับ กลับไปที่ เอ พี ไอ ว่าหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหาไม่เจอเนี่ยจะตอบกับ ศูนย์ นอกจากการตอบ หนึ่ง แล้วถ้าเกิดมันหาเจอนะครับ เราจะให้มันตอบตัวนี้ไปด้วย คือตอบ customer ไอ ดี ไปด้วยนะครับอ่ะ เอ พี ไอ ก็จะตามนี้ แล้วเราก็จะใส่ log ให้มันนะครับ เราก็จะดูได้เวลามัน query เนี่ย เวลามันใช้คำสั่งเนี้ย เราจะรู้ได้จาก log ว่ามันใช้คำสั่งว่าอะไรนะครับ อ่าทีนี้ เราก็จะเริ่มทดสอบกับ เอ พี ไอ ตัวนี้ก่อนนะครับ โดยการ ยิงไปที่ Service นะครับ ชื่อ Web Service Login อ่าจะสังเกตว่าตอนนี้ Service เรามันตอบนะครับ notification กลับมาคือตอบนะครับว่า มัน undefined variable นะครับ หมายถึงนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย นะครับเราเขียน if เอาไว้เฉยๆว่าถ้ามีการโพสต์มาเนี่ยให้เอาค่าที่โพสต์มาเนี่ยค่า user ไปเก็บไว้ในตัวแปร username ค่า pass ไปเก็บไว้ในตัวแปร pass นะครับ แต่ที่มันขึ้นขึ้น error แบบนี้หมายถึงมัน error นะครับ มันหาตัวแปรที่ชื่อว่า username กับ password ไม่เจอ เพราะว่ามันยังไม่ใช่วิธีการโพสต์เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเขียน else ให้กับมันด้วยนะครับ ว่าถ้าไม่มีการโพสต์มาจะให้ if else เป็นอะไรนะครับ ถ้าไม่มีการโพสต์มาผมจะให้ if else เนี่ย สมมุตินะครับ สมมุติ ถ้าไม่มีการโพสต์มา จะให้ชื่อว่า สลาวุธ at yahoo แล้วก็ password หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อที่เราจะสามารถจะทดสอบได้ว่ามัน query จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ได้หน้าตาเอ่อ service ออกมาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ก็ลองดูไหม เห็นไหมมันตอบกลับมาแล้ว คือมันหา user password นี้เจอ นะครับ user password Sarawut แล้วก็ password หนึ่ง สอง สาม เจอ ก็คือมันก็จะตอบเป็นหนึ่งว่ามันเจอ เจอแล้วก็เอา customer เข้าออกมาด้วยก็คือ ซี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ แบบนี้เราจะ query ได้ แต่ถ้าเกิดมี error แบบเมื่อสักครู่นี้ แอป mobile มันจะไม่อ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำ service เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์โค้ด service ตัวนี้เอาไปให้นะครับ ทำ service เสร็จแล้วก็จากนั้นก็มานี่นะครับ มาที่ตัวแอปเรานะครับ เอ่อ create หน้าสักหนึ่งหน้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอ create สักหนึ่งหน้าก่อน นะ create ได้ละ นะครับ จากนั้นหน้า login เราก็นะครับเช็คสักนิดหนึ่งชื่อ class page login แล้วก็ไป add เข้าโมดูลก่อน เพราะว่า ไป add เข้าโมดูล ตามปกติในการ create หน้าใหม่เราต้อง add เข้าโมดูลทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นมันจะเรียกใช้ไม่ได้ Page slash เสร็จแล้วนะครับ เรา add แล้ว จากนั้นเราก็นะครับ add เข้า declare add ขาดเข้า declare add เข้า นะครับ entry component นะครับอ่าทีนี้เราก็ได้หน้า login เข้ามาในตัวโมดูลละ ทีนี้เราจะใช้หน้า login ได้เนี่ย เราต้อง add ตัวนี้ด้วยนะครับ service ตัวนี้ด้วยก็คือ เอช ที ที พี module นะครับอ่าแล้วก็ import เข้าไปนะครับ เพราะว่าเราจะต้องติดต่อกับฐานข้อมูลผ่านพอร์ต เอช ที ที พี นะครับอ่าทีนี้เรียบร้อย ทีนี้ก็ขอเซตตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อให้ เจ้าหน้า login เนี่ยมันรันเป็นหน้าแรกนะครับ ก็ไปที่ component นะครับ ผมอยากให้ตอนนี้มันเป็นหน้า home รันเป็นหน้าแรกอยู่ ผมอยากให้หน้า login รันเป็นหน้าแรกก็เปลี่ยน นะครับ เราลองดูนะครับที่ live ลองดูซิว่า error หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เออหนึ่งสองเจ็ด ศูนย์ colon เบอร์แปด แปดพันหรือแปดพันหนึ่งร้อย อ่ะเห็นไหมหน้า login ติดละแต่ว่ามันเป็นปกตินะครับมันเป็นปกติทีนี้ พอเราได้แล้วเราได้ service แล้วเนาะเมื่อกี้เราได้เราได้ service แล้วนะครับเราได้หน้าเพจแล้วทีนี้เราก็จะมาสร้าง interface นะครับเวลา login ก็ต้องมีสองช่องคือช่อง username ช่อง password แล้วก็หนึ่งปุ่มที่จะใช้กด submit นะครับก็ ทำเหมือนกับตกแต่งหน้าตา interface โดยทั่วไปอะครับ นะอาจารย์ก็จะตกแต่งหน้าตา interface เอาแบบ ลวกๆเนาะ หน้าตา interface แบบไม่ต้องสวยมาก แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็หนึ่งปุ่ม อีกหนึ่งปุ่ม button ดูหน้าตาสิ อ่ะเป็นแบบนี้ อันนี้ปุ่มล็อกอินนะเดี๋ยว เช็คก่อน เมื่อกรอกแล้วก็กดเข้าล็อกอินทีนี้ text box พวกนี้เราต้องเอาค่าไปนะครับต้องส่งค่าไปหน้า TypeScript เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตั้งชื่อ text box ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้ ng model ในการตั้งชื่อ ng model นะครับ value ตรงนี้ยังไม่เอา นะครับยังไม่ต้องมี value แล้วก็เท่ากับ ชื่อชื่อปุ่มว่า user name นะกันชื่อ text box นี้ชื่อ user name ส่วน text box นี้ผมให้ชื่อว่า password pass แล้วกัน pass เฉยๆโอเค เรียบร้อย ลองเช็คก่อนว่าหน้าตาเริ่มไหม อ่ะ ทำไมกระเด้งมานานนี้ล่ะ Type text เดี๋ยว เดี๋ยวขอเซิร์ฟใหม่ก่อนนะครับ มันมันติดหน้าโปรเจกต์เก่า นะโอเค เมื่อกี้มันติดหน้าโปรเจกต์เก่า run ไป run มา เซิร์ฟใหม่ โอเค ใช้ได้เลยนะครับ ก็จะผู้ใช้ก็จะกรอก user password อะไรของเขาเข้าไปนะครับ แล้วกดปุ่ม login ทีเนี้ย ตรงเนี้ยเราต้องเขียนนะครับ เขียน method ให้มันนะครับ ว่าถ้ากดปุ่ม login แล้วจะให้มันไปไหนนะครับ ผมก็จะมาเขียนในนี้ นะครับ ผมก็จะบอกว่าก่อนอื่นเลยก็คือจะต้อง import ก่อนนะครับ ในนี้คือทำให้มันสามารถที่จะใช้ เอช ที ที พี ได้นะครับ ก็ import เอช ที ที พี client ขอ copy นะครับ เอช ที ที พี client ไม่ใช่ ที ที พี ที ที พี แล้วก็ จาก จากนี้ สักครู่นะครับ หาโค้ดไม่เจอ อะไร อ่ะ import ตัวนี้นะครับ ลืมเมื่อกี้หาโค้ดไม่เจอนะครับ import สองบรรทัดนี้ อ่าจากนั้นก็นะครับ ประกาศใน constructor ของมันนะครับ ประกาศ เอช ที ที พี ออกมาใช้งาน ก็ให้ เอช ที ที พี ออกมาใช้งานนะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวแปรมารับด้วย เพราะว่าเดี๋ยวตาม เอ พี ไอ แล้วเนี่ย เมื่อมันล็อกอินได้เนี่ย มันจะส่งไอ้นี่กลับมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องหานะครับ array มารับมันนะครับ ก็ data list มารับมัน นะเดี๋ยวดูหน้าตาดิเธอลืมไปแล้วหรือยังนะยังอยู่ยังอยู่ อ่ะนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสร้างนะครับ โอ้ลืมไปเมื่อกี้ใช้นะครับ เอ่อ user กับ password เพราะงั้นเราต้องประกาศตรงนี้ด้วย ประกาศชื่อมันด้วยนะครับ ค่ามันจะได้เข้ามาในตัวแปรนะครับ เอ่อ เป็น any นะครับ แล้วก็ pass เป็น any เช่นเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็จะสร้าง method นะครับ method ที่จะสร้างให้ชื่อว่า get login นะครับ เราก็จะเอาสองค่านี้ส่งเข้าไปนะครับ วิธีการส่งเข้าไปก็จะเหมือนเดิมคือเราใช้แบบนี้ นะครับ คุณจะส่งค่า username ไปใช่ไหมนะครับ ผมก็บอกว่าจะส่งไปใน username this username pass ส่งไปในชื่อ pass นะครับ แล้วก็ค่าของมันก็คือ this dot pass ไอชื่อตัวเนี้ยนะครับ กับจุดเนี้ยมันก็คือ ตรงเนี้ย นะครับของ เอ พี ไอ นะครับ นะดูหน้าตายังอยู่ยังอยู่โอเค จากนั้นก็พอเราได้แล้วก็บอกบอกมันนะครับ ก็คือเหมือนกับการ Connect ที่แบบเป็น JSON Access ปกติก็คือ ไปที่ Service ตัวนี้ชื่อว่า get login ไปที่ Service ตัวนี้นะครับ จุด subscription ก็คือนะครับถ้าตอบกลับมานะครับ ก็เอาไปใส่ไว้ใน data นะครับ ซึ่งใน data ให้มีการทำงานต่อไปนี้ คือเช็คก่อนว่าเราก็จะ write console กันว่ามันตอบ I A P I status ก็คือ ตอบไอ้ตัวเนี้ยกลับมาด้วยอะไร มันจะมีแค่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ หรือถ้ามันนะครับ มันไม่ตอบนะครับ ตรงนี้ถ้ามัน error ถ้ามัน error ไม่ใช่ console error ถ้ามัน error นะครับ O R error ก็ให้ทำแบบนี้ ถ้ามัน error ให้ทำแบบนี้นะครับ ก็คือ แจ้งว่า write log ว่า console error นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ปุ่มมันคลิก method นี้ดูก็ใส่ event click event click เวลาเขียนต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มัน auto อะไรอะเขาเรียก auto fill ก็คือมันจะใส่ให้อัตโนมัติ มันชอบเพิ่ม tag อะไรพวกนี้ขึ้นมาก็ไปเรียก method login นะครับ ดูซิว่าเราก็เปิด เอฟ สิบสอง ขึ้นมาดูตรงคอนโซลนะครับ ถ้าเกิดมัน login สำเร็จนะครับ มันจะต้องให้ เอ พี ไอ status มา ให้ค่า เอ พี ไอ status มานะครับ ถ้าไม่ได้ติดต่อไม่ได้เลยก็คือขึ้น error นะครับโอเค ลองใส่มั่วๆไปก่อน ถ้าใส่มั่วๆมันจะต้องตอบตาม เอ พี ไอ ของเราแล้วเนี่ย มันจะต้องตอบก็คือถ้าใส่มั่วๆเข้ามา มันจะต้องตอบเป็นศูนย์นะครับอ่าลองจะใส่มั่วๆไปก่อนนะครับเห็นไหมตรงเนี้ยมันตอบเป็นศูนย์แล้วเห็นไหมอ่าแต่ถ้าเกิดใส่ถูกนะครับอ่าชื่อ username ที่มีอยู่ในฐานข้อมูลปกติตอนนี้ก็คือ Sarawut เอ่อ at yahoo yahoo com Password หนึ่งสองสามสี่ นะครับ ตอบหนึ่งเห็นไหมมันตอบหนึ่งเห็นไหมแสดงว่ามันล็อกอินได้ละ เพราะฉะนั้นเราได้ค่าล็อกอินคือ user username password เนี้ยถูก เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรต่อก็คือตรงนี้ if ถ้า นะครับ ถ้าไอ้เจ้า เอ พี ไอ status เนี่ยตัวเนี้ย ถ้าตอบกลับมัน ตอบกลับมาเป็นหนึ่งอ่า เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งคุณจะให้มันทำอะไรนะครับ ก็แล้วแต่คุณคือจะให้ไปหน้าไหนก็แล้วแต่ ไปหน้าก็ทำใช้คำสั่ง push นั่นแหละนะครับ ที่เคยสอนใช้คำสั่ง push ใช้คำสั่ง push เพื่อให้มันไปหน้าไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ นะครับ มันไม่ตอบ มันไม่ตอบมาเป็นหนึ่งก็ต้องตอบมาเป็นศูนย์ถ้าไม่คุณจะให้มันทำอะไร อย่างเช่นขึ้น เอ่อขึ้นข้อความแจ้งเตือน ก็คือการทำ alert นะครับ แค่นี้เสร็จแล้ว หรือไม่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ customer ไอ ดี เขาอีกนะครับ คุณก็ แบบนี้ ว่าอยากจะได้ customer ไอ ดี ก็ เมื่อกี้เพราะว่านอกจากจะมันมันจะตอบธรรมดาแล้วมันตอบหนึ่งศูนย์แล้วมันยังตอบ Data กลับมาให้เราได้ด้วย ก็คือตอบมาใน field นี้คือ Data Result เพราะฉะนั้นคุณจะเอา ออกมาก็ได้ ก็ใส่ log เข้าไป ผมเอาออกไปทาง log show นะครับ Cust ไอ ดี คือคนอยากจะรู้ว่าคนที่ล็อกอินคือใครเงี้ย มันติดอะไรเงี้ย อ่า ลองดู ก็ลองใส่ เห็นไหมมันตอบ customer ไอ ดี มาด้วย นี่เราก็จะได้ค่า นี่คือค่า customer ไอ ดี เราก็ดูว่า เออ คนนี้เป็นคนล็อก แล้วก็เอาไปโชว์ข้อมูลที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยว่า customer ไอ ดี ตรงเนี้ย เป็นคนล็อกอินนะครับ โชว์ที่หน้าตา interface เขาได้ อ่ะก็คิดว่า น่าจะได้แนวทางแล้วแหละนะครับ อ่าเดี๋ยวมี ขอทำ insert update delete อีกอันจะขอมา อ่าเดี๋ยวทำให้ทยอยทำให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณก็สามารถส่ง Data ไป ส่งข้อมูลคุณเนี่ยไปที่ Service ได้แล้วนะ เนี่ยคุณส่ง user password ไปที่ Service ได้แล้ว ถ้าคุณอยาก insert คุณก็เปลี่ยนคำสั่ง select เนี้ยเป็นคำสั่ง insert อยากอัปเดตก็เปลี่ยนคำสั่งเนี้ยเป็นคำสั่ง update หรือ delete ก็เปลี่ยนคำสั่งตรงนี้เป็น delete มันก็น่าจะ insert update delete ได้แล้วนะ แต่อยากทำให้ดูก็เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ดูนะครับอ่าอันนี้คือ login เดี๋ยวจะโพสต์โค้ดนี้เอาไว้นะครับ บน Google นะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำลิงก์ให้ก็เข้าไปดูกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ